ข้าวเหนียวอ่ะ อ่ะ ขอบคุณค่าด้วยลูก อืมอืมค่อยๆเคี้ยวลูก อืม อืม ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา เอ้ย มันจะถูกไม้เสียบ เอ้ย เอ้ย มันจะถูกไม้เสียบ เอ้ย เอ้ย เสียบตูดซ้าย
ตูดขวาร้อนจริงๆ
เสียบ ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
ไหนใส่แว่นให้ดูหน่อยโอ้ยอุ้ยตาพี่เจ็บตาพี่แล้ว โอ้ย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  อุ้ย โอ้ยโอ้ย